โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้จะมาสอนเล่น บิตสิบนะครับผมในฟรีสไตล์ละกันเนาะก็เห็นคนขอเข้ามานะครับผมจริงๆ บิตสิบมันก็แบบคล้ายๆกับบิต บิตสองอะไรประมาณเนี้ยมันใกล้เคียงกันนะครับจากที่ผมเล่นมานะ มันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายแล้วกันนะครับคนดูค่อยๆฟังกันนะก็คือบิตสิบมันจะการหันขึ้นหันอะไรแบบเนี้ยมันมันจะมันจะเหมือนแบบบิดหมื่นลงมาแบบบิดหมื่นมันจะแบบหันแบบสบายๆใช่ปะล่ะอันนี้มันก็จะยากขึ้นมานิดนึงแล้วบิดสองก็จะยากไปอีกนิดนึงอันนี้ในความคิดส่วนตัวผมนะถามว่าบิดไหนดีที่สุดบิดที่ผมเล่นแล้วผมคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดก็คือบิดบิดสองนะครับผมรู้สึกว่ายิงหัวง่ายนะครับแต่ที่มาเล่นบิดสิบแล้วก็ตอนนี้ผมหัดเล่นแกน Y เร็วเนาะเดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าผมดีกว่านี่นะครับแกน Y ผมปรับมาเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับบิตสิบแกน X ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับผมอัดไปเร็วๆหน่อยนะครับแล้วก็ ดี พี ไอ ข้างนอก ดี พี ไอ ของ เอ็ม เอส ไอ ของผมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับนี่นะครับแล้วอันนี้ก็ปรับมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเพราะว่าคอมกระตุกนะครับแล้วก็มาดู ดี พี ไอ อันนี้กันเลยมันจะเร็วขึ้นมาจากที่ผมแจกไปนะครับเป็นแบบจาก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด อะไรแบบนี้ใครที่มาเล่นก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่มันยากนะเว้ยมันลากยากจังมันเร็วมันเร็วจังบางคนก็จะบอกเร็วบางคนก็จะบอกช้านะครับผมอยู่ที่ความชินเนาะ ดี พี ไอ เป็นห้าเฮ้ยเก้าร้อยห้าสิบนะครับก็คือบิตบิตสิบมันเวลาแบบมันมันจะหันอะไรง่ายขึ้นมาจากบิตสองนะครับทุกคนแล้วก็ยากขึ้นมาจากบิตหมื่นอันนี้ในความคิดส่วนตัวผมนะจากที่ผมเล่นมานะครับรู้สึกว่ามันมันน่าเหมาะกับคนที่หัดเล่นบิตหมื่นแล้วแบบอยากหันมาเล่นบิตสองอ่ะแล้วมาหัดเล่นบิตสิบก่อนเว้ยหรือว่าจะเอาบิตสิบแบบเป็นตั้งค่าตัวเองเลยก็ได้นะครับทุกคนตั้งค่านึงก็แบบมีส่วนในการแบบเล่นเหมือนกันเนาะแต่ว่าจะเป็นไปทั้งหมดไม่ได้นะครับต้องอยู่ที่ความฝึกฝนของเราด้วยเนาะโอเคถ้าผมแบบพูดนอกเรื่องพูดไม่ค่อยเข้าใจก็ขออภัยคนดูด้วยนะก็คือบิตสิบมันมันหมุนอะอาอาจจะเร็วขึ้นนะครับคนดูผมก็แบบบอกความรู้สึกอธิบายไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับทุกคนก็คือเนี่ยการลากก็จะประมาณเนี้ยมันก็ถามว่ามันยากขึ้นมันง่ายขึ้นหรือเปล่ามันอยู่ที่ความชินอะทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะทำไมผมแบบไม่ค่อยออกมาบอกบิตสิบจริงๆก็อยากมาบอกเหมือนกันแต่มันแบบห่างจากบิตสองแค่นิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นบิตสิบอยากลองทุกคนก็เปลี่ยนแค่บิตบิตก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนแกน x แกน y ตามผมก็ได้นะครับทุกคนถ้าทุกคนถนัดเนาะเออที่ผมเปลี่ยนผมก็อยากแบบประสบการณ์ใหม่ๆด้วยแหละคนดูหนึ่งแล้วก็ผมดันแรงด้วยนะครับผมแกน y ช้ามันเล่นยากนะครับก็นี้เร็วขึ้นมาก็พอยิงได้อยู่นะ ก็รวมๆนะคนดูบิตสิบเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่าบิตสองขึ้นมานะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ มันจะ รู้สึกว่าการหันอะไรมันจะ มันจะเร็วกว่า แต่มันไม่ค่อยแบบ ผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะคนดู แบบเอาง่ายคือความเล่นง่ายเล่นยากอ่ะ มันจะเล่นง่ายกว่าบิตสองไหม นี่คือความคิดส่วนตัวผมนะ ง่ายที่สุดก็จะเป็นบิตหมื่นนั่นแหละ ก็ใครที่อยากเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู ดีดีหรือเปล่า อันนี้ดีกว่า เนี่ย การแบบ มันมันหันง่ายเนี่ย มันก็ปกติเนี่ย ทุกคนรีเมาส์ใช่ปะเนี่ย แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ อันนี้ก็คือเล่นได้แล้วนะ แต่ผมเป็นคนชินสองรอบอยู่แล้ว เพราะแบบเวลาเราหมุนรอบนึงอะ หมุนรอบนึงปั๊บ เนี่ย ถ้าเราแบบเจอศัตรูแล้วศัตรูวิ่งไป ด้านซ้ายแบบเนี้ย มันวิ่งตามแล้วแบบ เนี่ย มันก็จะช้าเหมือนเหมือนเดิมนะคุณดูคล้ายบิตสองนะ ใครที่อยากรู้แบบการเล่นหมุนตัวอะไรแบบเนี้ยแบบ การเล่นหมุนตัวบิตบิตสองบิตสิบอะไปดูที่การตั้งค่าบิตสองได้นะครับ สอนเล่นบิตสองได้ แต่อันนี้บิตสิบผมมาบอกตั้งค่าเขียนว่าเฮ้ยบิตสิบตั้งค่าประมาณนี้เล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเค อาจจะมึนๆงงๆหน่อยนะครับ เอารวมๆคือว่าบิตสองอะยากสุดสำหรับผมนะครับ เราลงมาเป็นบิตสิบ บิตหมื่นเนี่ยคือง่ายสุดนะครับ บิตปานกลางก็คือบิตสิบนะครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนเลือกเอาเลยว่า ตั้งค่าไหนทุกคนชอบตั้งค่าไหนเล่นเข้ามือนะครับผม การตั้งค่าที่ผมบอกคือการตั้งค่าที่ผมใช้ทั้งหมดจริงๆ แต่อยู่ที่ว่าตอนนั้นผมใช้ตั้งค่าไหนนะครับ ผมไม่เคยโกหกเลยนะคนดูผมใช้จริงๆ บางคนไม่เชื่อนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ ให้ทุกคนเชื่อเนาะก็ผมใช้จริงๆนะครับ ก็ ก็บ่อยเกินวะ เนาะมีแต่ก็ก็ โอเคคนดูก็อ้าวก็อีกแล้ว โอเคนะครับ ทุกคนก็นะมีก็อีกแล้ว อะไรเนี่ยผมมาเล่นมุกอะไรนี่ โอเคคนดูน่าจะเท่านี้นะครับผมอาจจะมึนๆงงๆหน่อย ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีเลย ก็ แบบทุกคนก็พิจารณาเอา นะครับว่าแบบ ทุกคนถนัดอะไรก็เล่นไปเหอะคนดู ถนัดไปไม่ต้องอยากเปลี่ยนอะไรมากนะครับ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนจริงๆก็ ผมก็แนะนำประมาณนี้ละกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ เดี๋ยวมันแบบคลิปมันยาวแล้วก็มันเพ้อมันบ่นเฉยๆนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะ อาจจะไม่ได้ดีไม่ได้มีคุณภาพเท่าไหร่ แต่ผมก็อยากบอกจริงๆนะครับ คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะ ฝากกดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย มาบ่นอะไรไม่รู้เนาะคนดู